ลองสุดใส่สุดใหม่ให้เลยพี่น้อง
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน เฮาเว้าตามเขา
พอดีเลยวันเพ็ง เอ้ย บุญมี มั่วแล้วข้อยก็ดี
เอาซื้อมาทั้งเอื้อยทั้งน้องบ่นี่นะ
แม่น เอื้อยสุดหนึ่ง น้องสองสุด
เออ แล้วเฮาก็ไปถามเขาอันน่ะ น้องไผก่อน เอาไปเอาแล้วก็
สบายดีดูนางบุญเพ็ง
สบายดีป้าลุง
เร็ว
ตัวดีใจขนาดบ่าวลาวเอ้ย เอา ขอบคุณขอบใจเด้อบ่าวลาวเด้อ
ใส่ ใส่เบิ่ง ใส่ให้เบิ่งนะ บ่าวลาวซื้อมาให้เองได้นี่ เงินบ่าวลาว
บ่แม่นเงินผู้ใหญ่เด้
ขอบใจเด้อบ่าวลาวเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน เดินให้แก่มี โทษอย่าได้มาน ผ่านให้แยะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ไปทางใดให้มีเสื้อเหือ ไปทางเหนือเสื้อเงินเสื้อคำเด้อ เงินกีบให้เต็มไถ่ เงิน
เออ พอดีเลยเนาะ
เงินดอลลาร์ให้เต็มถุงเด้อ
สาธุ
เลี้ยงดูลูกสาวเจ้าบัด
สิมาแบ่งเจ้าใส่อีกดอก มันเต็มถุงอีหลีกันนี่
<laughs> พอดีเป็นตะแพงเลยสุดบัด พอดีงาม
พอดีงาม
เดี๋ยวบ่กระตุกหน้าเองนะ
เจ้าหน่อยวันเพ็งอยากได้นั่นแหละฮะ น่ะ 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 นั่นบ่มีสุดสำเจ้า มีแต่เด็กน้อย
อยากได้ของน้องแล้ว
มันบ่มี มีแต่สุดเด็กน้อย มีแต่สำน้องเจ้า สำเจ้าบ่มี สำเจ้ามีแต่แบบนี้
ก็สิอยากได้คือน้องอีบ่
อยากได้คือน้อง
ได้แล้วน้องบุญเพ็งนะ
<laughs> เจ้าเขาก็ซื้อให้นี่นะชุดหนึ่ง
นี่แหละแกะออกนะ
นี่ไม่ให้บ่าวเล่าดู บ่ได้ยินเสียงเจ้านะ อยากได้ยินเสียงนางลอยนี่นะ เดี๋ยวนี้ ค่อยมานอนแล้วว่าซั่น อยู่แนวใดอันนี้ ค่อยบ่อยากอยู่เลยได้ ค่อยอยากได้เฮือนว่าซั่น นี่แล้วเฮือนเจ้านางลอย
เจ้าอยู่แบบนี้แหละ
เพิ่นมากันกระเป๋าลูกเพิ่น
ไผ
เอ้ย กระเป๋าน้องเพิ่น
มักเสื้อมีกระเป๋า
มักเสื้อเพิ่นมีกระเป๋าเพิ่นเลย อยากได้คือน้อง
อยากได้แล้วอีกอัน
แน่
มันเอาของน้องใช้แล้วมือเลย
ใส่บ่ได้เด้ พอดีขาดโลดโตเจ้ากับโตน้องเจ้านะ
ไว้ใส่เสื้อน้องเด้อ นางบุญเพ็งเด้อ
ใส่บ่ได้
เด้อ เจ้าใหญ่เลยเด้อ
ได้ยินบ่น้อง
โดยว่าสิ
โดย
เพราะว่ามันน้อยเด้เสื้อน้องฮะ ของเอื้อยแฮงงามกว่าน้องแล้ว เสื้อเอื้อยแฮงงามแล้ว อุ้ย มีรูปคนอีกเห็นบ่น่ะ เสื้อเอื้อยฮะมีรูปการ์ตูนอีก
มีรูปการ์ตูนดีเลย น้องไปอยากได้ของเอื้อยเด้
เขามานอนสองคืนแล้วว่าซั่นแม่นบ่นางลอย
โดย
บ่าวลาวบอกให้ท้าให้ท้าก็บ่ท้า
โดย
ปานนี้ว่าสิหามื้อหายามก่อน
บัดมือเฮามาเฮ็ดตู้เพราะว่าย้ายมาเลยบ่แล้วว่าหามื้อก่อนว่า เอาแน่นอนบ่ได้เด้อเพิ่นนี่
สงสัยบ่แบบเมียมาเห็นเลยอยากมานอนเลยหั้นนะมาเห็นตู้ผัวเฮ็ดนะ
พอฝนตกแล้วก็บ่อยากหาเลยเนาะบาด
ที่จริงนะนางลอยน่ะอยากมานอนอยู่แล้วแบบอยากมาย้ายอยากย้ายมาอยู่พี่หั้นนะว่าแต่มีบ่อนอยู่แล้วอยากย้ายมาอยู่พี่พอมาอยู่เจอมรสุมมือแรกใจออกเลย
ใจถอด ถอดใจ
สิอยู่จังได๋ว่าซั่นเปียกเบิดเลยสาดนี่ก็เปียกแล้วเด้นี่
ฝนเด้มันแดดเราก็เอาออกไปตาก
แดดแล้วเอาไปตากนี่น้ำนี่ก็สุบเสร็จเอาเด้อนี่สาดนี่น้ำหงอยู่ มาอยู่พี่ไกลแล้วบ่ได้ไปหาเอื้อยมิ้วเลยเนาะนางอันบุญเพ็งหรือสิไปคือเก่าบ่
นี่ก็สิใกล้ๆ
บ่บ่ได้ไป
เล็กน้อยหลาย
ย่างไปคือเก่าบ่
ย่างไปคือเก่า
บ่ห้านค้าเด้ขนมอยู่พุ่นเนาะบุญเพ็งระวังเขาจับขึ้นรถเด้อจะย่างไปนำหนทางกันบ่ให้แม่ไปนำต้องมีผู้ใหญ่ไปนำเด้ออย่าปล่อยให้ลูกไปเด้อ
โดย
นางลอย
ไปแล้วแล้ว
เจ้าเบิ่งลูกเจ้าเด้อ
ไปนำเขาอยู่บ่น้องบุญเพ็ง
บ่ได้ตักกูกิน
เสียลูกนอนบ่
นอนเลย โอ้นะไว้บ่นั่นเอาเน็บขึ้นติเน็บขึ้นบ่ได้บ่
ยัดแต่ นี่แล้ว หัวชนไว้
อันนั้นเอาเน็บขึ้นมาอีกใช่ไหมนะ
คือหายเลยอีกจังได
ลูกให้อยากกินนมบ่
วี
ลูกอยากกินนมบ่
ลูกอยากกินนมบ่
โอ้เจ้านั้นนั่นขึ้นเอาเน็บขึ้นหาเวลาบ่นอนนะมันจังบ่เกะกะ
เขามาอยู่นี่เขาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไสเนาะมันหาบ่อนเขาดัง
มันมีหัดนางชีนางไผนะ
อ้าว
ดังในพื้นดีบ่
ก็คอยถึงบอกเฮ็ดกระเทิบออกไปมันก็สิมีหม่องดังคืนไป
ฮะ
ไปอยู่หุ่นพุ่น
กินอยู่พุ่นแล้วก็มา
กินพินว่ามันมีมันชื่อหนึ่งเขานะ มันเปียกหมด
ไปเฮ็ดนั่นน่ะมันก็เมื่อยแล้วเนาะเที่ยวไปเที่ยวมา
เออ
สิไปกิน
เที่ยวไปเที่ยวมา
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
ไปเฮ็ดกินนี่พุ่นเขาต้องฮุบมาเบิดเลยนี่หยัง
ไปช้างอะไรหมดขึ้นไปกินข้าวเราแล้ว
อ้าวกิ่งแล้วหมอกิ่งไปได้บ่ไกลหมอวะ
นี่หมูแดงไข่ขึ้นอีกบ่
ปูแดงอย่างนี้ยัดแต่ชักกะสีนี่นะปากน้อยนะบ่เป็นหยังเนาะ
ເອົາ
ຂ້ອຍມື້ເຊົ້ານີ້ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ໂອ້ຍ ລຳບາກແທ້.
ທ່ຽວໄປໃສ?
ທ່ຽວໄປເອົາເຂົ້າ.
ເອົາເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ເມືອໜຶ້ງເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ເມືອໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ.
ມັນໄດ້ລູກແນ່ນອນແທ້ນັ້ນ ແລ້ວກິ້ງແລ້ວເຫັນນະ ບຸນມີ.
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແລ້ວຮຸບມາພີ້.
ຮຸບມາພີ້ ເຮັດກິນຢູ່ແລ້ວເລີຍ.
ເດ້ ແດດອອກແລ້ວບັດນີ້ ມີເຫົາບໍ່ນະ?
ບໍ່. ປຸບອາເຊງເຮົາ ປຸບອາເຊງເຮົາຢູ່ຕະໝຸ ເຮົາເສຍສຸກ.
ລູກລາວກໍໄດ້.
ໄປອະ ເອົາ ເອົາ.
ນີ້ນະ ເອົາຜົມມາເອິດອໍຊ່ຳ
ບໍ່ສະຢູ່ບໍ່ຫົວນະ?
ມາໃຫ້ສະ
ນະ
ສະໃຫ້
ມັນເຈັບສະເພາະແລ້ວ ຈັ່ງຫວີບໍ່ຢາກໄດ້ເລີຍຮະ ຜົມມັນໜຽວ.
ຜົມກໍບໍ່ໄດ້ລ້າງຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ໄດ້ລ້າງແລ້ວ ໃຫ້ເລ່ນ ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ.
ມາເອົານ້ຳ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເອົາ.
ເຊັດໃຫ້ຍັງ.
ພາກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວນີ້.
ກິນແລ້ວ.
ກິນກັບຫຍັງຫັ້ນນະ?
ກິນກົບ.
ກິນກົບ.
ໂດຍ.
ໃສ່ກົບນະ?
ໝົດແລ້ວເດ້.
ໃຜໄປຫາກົບ?
ຜົວ.
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ຫຼາຍ ພໍກິນ.
ໂອ້
ພໍໄດ້ກິນ.
ພໍໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ສະແດງວ່າຝົນຕົກໄປເຍືອງແລ້ວກໍໄດ້.
ໄດ້ແລ້ວ.
ໃຄຢູ່ໄປເຍືອງກໍເຍືອງບໍ່ໄກເນາະ ມັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຊິຢູ່ແຖວນີ້.
ເອີ ເຂົາມີອັນນັ້ນຕະກ້ານີ້ແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່?
ອ້າວ ຕະກ້າຫຍັງ? ແຕ່ຂ້ອຍເປັນຄົນຊື້ມາໃຫ້ ປ້າໂທ້.
ລືມຄືກັນເດ້ ມັນ
ນັ້ນເດ້.
ປຸບອາແຊງເຮົາລະ.
ມັນຊື້ມາຫຼາຍເທື່ອໂພດເນາະ ຍັງ
ປຸບອາແຊງເພິ່ນຂະໜາດຕາມ
ທີ່ຂ້ອຍຊື້ອັນນີ້ເດ້ ຂ້ອຍຊື້ ເງິນເຮົາຊື້ມາເອງອັນນີ້ ຊື້ຕະກ້າກັບມີດມາໃຫ້.
ເຂົາໄປປຸບອາແຊງ ປຸບອາແຊງ.
ມາດູ ມາດູ ກໍຊິຖ່າຍ ເອົາມາດູກ້ອງຂ້ອຍນະ ກໍຊິຖ່າຍໝໍ້ກັບຄົກໃຫ້ FC ເບິ່ງ ເຂົາບອກວ່າຖິ້ມໄປແນວນີ້.
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຕຳມັນແຈ່ວ
ເສຍໄວ້ຢູ່ໃສຊະ?
ພິກເຈົ້າຢູ່ທີ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ບໍ່ນາງລອຍ?
ບໍ່ມີບ່ອນເອົາໄວ້.
ກໍເລີຍຖິ້ມໄປແນວນີ້.
ຖິ້ມຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ມີບ່ອນໄວ້.
หัวเลยหัว
บ่ได้ฮู้
แป้งนัวเจ้ากับเกลือเจ้ามันเปียกฝนละบ่นะ
ฝนหมดนะ
เกลือน่ะมันถือน้ำฝนบ่ละบ่
เขาจะอยู่กันไปตามมีตามเกิด
เฮ็ดตามเกิดนี่แล้ว
เฮ็ดตามเกิด
บ่มี
จะเอิ้นว่ามีแต่มีตามเกิดเฮ็ดตามเกิด
เกิดได้เฮ็ดได้แล้ว
คนบ่ได้หา
เฮ็ดแบบนั้น
สมองเขาบ่ไป
เฮ็ดดีๆ เด้อเพิ่น
สมองเขาบ่
นั่น คือเลย
คิดบ่ได้
คิดบ่ได้ คิดบ่เป็น สร้างสรรค์บ่ได้เนาะ
เอา
ไปเนาะ
คือกัน
ถ้าเราบ่กั้นห้องเนี่ยมันก็สิกว้างอยู่
แม่นกว้าง แล้วก็คือเฮาเอาแบบนี้ เฮาซื้อผ้านี่เนาะ เราก็
เบิ่ง
เรามาเฮ็ดปก
ไปกั้นแบบนี้มันก็ช่ำวัด
ข้อยคิดว่าเมื่อวานมันสิกระเถิบได้ เมื่อวานนี้ เพราะว่าบอกสั่งไว้แล้วว่าเฮ็ดกระเถิบมาเด้อ
ไผ
บอกผัวเจ้าหั่นแหละ
โดย
ข้อยบอกว่ามื้ออื่นบ่ได้มาเด้อว่ะ เฮ็ดกระเถิบออกมา มันจั่งบ่สาดเวลาฝนตก
โดย
สาดบ่มีเปียก
แต่ถ้าเฮ็ดออกมานี่มันก็มุงอันนี้ออกมาเด้ มันก็สิบ่นั่น มันก็สิบ่เปียก
นี่มันก็เปียก
เราบ่เฮ็ด อันนี้ก็ให้เอาลงอีกได้ ตะกี้เฮ็ดตรงยงเพิ่นเฮ็ด
โอ้ย
ก็เลยบอกให้ขุดลงอีก เฮ็ดหูไปนางลอย ผัวตูบไปแล้วเจ้า ผัวเจ้าเฮ็ดที่แรกบอกสูงหนึ่ง ขึ้นไปนั่งก็โอดเอดโอดเอดโอดเอด
โดย
มาแล้วก็ขุดลงใหม่อีก
เป็นหยังก็สิซื้อไม้มาต่อ
อีดอกไหนเอ้ย พูดเลยอีดอก
ต่อมายาวบ่ได้แล้ว
เออ มัดผมมันก็คือนะเฮ้ย เออ ใส่เสื้อใหม่อีก
เดี๋ยวมันสิมาฮอดตรงนี้
ก่อนตัวกันก่อนสุดท้ายต้อง ทดเนาะ ไหนไปทดว่า ทดว่า
ฮอดเดี๋ยวว่านางลอยนอนกลางคืน ฮะ ปิดไอ้ลง
ปิดลง
ของแม่นแล้วปิดลงมันก็ฮ้อน
เดี๋ยวมาเปิดแบบนี้โลด
โดย
นี่นอนเปิดแบบนี้บ่ต้องปิด
มันปิดลมมันก็ส่ำอยู่ในถ้ำแล้วเฮ้ย
อีหยังน้องบุญเพ็ง
กางมุ้งอยู่บ่นอนกลางคืนนะ
กางมุ้ง
อ๋อ
เดี๋ยวยุงกัด
กัด ยุงหลายอยู่บ่
เล็กน้อยแล้ว โอ้ย หลายเด้อ
เนี่ยนะ
เมื่อคืน
ຜົວເຈົ້າເວົ້າຫຍັງກັນນະ?
ບໍ່ຈັກເລີຍ.
ນີ້ ເອີ ຄົນດຽວກັນອີ່ຫຼີ.
ຍັງຕ້ອງບຸນເພັງ.
ກິນນົມບໍ່ລູກ?
ໃຫ້ນ້ອງບຸນເພັງນະ. ນ້ອງຫຼອຍ ເປີດນົມໃຫ້ລູກກິນອີກແລ້ວ.
ນີ້ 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 ເອີ <laughs> ຕ້ອງບອກ ຕ້ອງບອກ.
ນາງລອຍວ່າສູ້ໆ ວ່າຊັ້ນ.
ເອົາໃໝ່ ໃໝ່ ບຸນເພັງ ບຸນເພັງ.
ລໍຮອດນັ້ນໄດ້ເຮືອນໃໝ່.
ດຽວມາ ດຽວມາພີ້ ດຽວມາຫາຂ້ອຍເຮັດ ເຮັດນາງລອຍ.
ນີ້ນະ ໄດ້ນະ.
ເອີ ໂອເຄ ແດດອອກແລ້ວບັດນີ້.
ແດດອອກອີກ ໄຄແນ່.
ໄຄແນ່ບໍ່?
ໄຄແນ່ບໍ່?
ຝົນຕົກນີ້ ໂອ້ ປຽກໝົດ.
ຝົນຕົກກັບແດດ ຊິເອົາຕົວໃດ?
ແດດຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາແດດ
ເອົາແດດເນາະ. ເວລາຝົນຕົກແລ້ວມັນເປັນແນວໃດ?
ມັນປຽກ ເອີ
ມັນປຽກ ມັນລຳບາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮືອນຊານຍັງບໍ່ມີ ມັນກໍຊິລຳບາກແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຢູ່.
ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກໍຍັງບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ ຊິເຮັດແນວໃດ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ລຳບາກ.
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ຫາຫົນຂຶ້ນ.
ຄືຄວາມໝາຍນະ ເຮົາຍັງຂົນຂອງເຂົ້າມາບໍ່ເບິດ ເຂົານະໄປກິນຢູ່ພຸ້ນ.
ຕອນແລງໄປໜຶ້ງເຂົ້າອີກ.
ຊິເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ ບຸນເພັງ?
ຊິຂຶ້ນ.
ຊິຂຶ້ນຫັ້ນບໍ່? ເບິ່ງ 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 ຢ່າພ້າວ.
ປານນັ້ນ ປານນັ້ນສູງກວ່ານີ້ແຮງໜັກເລີຍເນາະ.
ດຽວ
ຂະໜາດຊ່ຳນີ້ຍັງຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ດຽວ ດຽວ ດຽວລຸງລາຊິເອົາຂຶ້ນ. ຊິເອົາເສື້ອຜ້າຊະບໍ່ ຫຼືຊິຂຶ້ນ?
ຊິຂຶ້ນບໍ່?
ເຮັດຫຍັງ ເອົາຫຍັງຫັ້ນນະ? ໂອ້ຍ ໄປກິນຕົ້ມຖົ່ວດິນ.
ກິນຖົ່ວດິນ.
ກິນຕົ້ມໝາກຖົ່ວດິນ. ຢາກນອນແລ້ວຫັ້ນນະ ບຸນມີ.
ໂດຍ.
ຊິຫຼັບແລ້ວ.
ກິນນົມແລ້ວມັນກໍຊິຫຼັບແລ້ວເດັກນ້ອຍ.
ຊິເອົາແນວໃດ ໄດ້ແດດອອກເລີຍ ລົງມືເລີຍບໍ່? ໝໍນະມາ.
ເອີ ກໍຊິລົງມືເລີຍແຫຼະ. ລໍເພິ່ນບໍ່ມີວຽກກໍລົງມື ລາວຕັດໄມ້ມາໂລດແຫຼະ.
ລະມາໂລດແຫຼະ.
ມາເຮັດດີໆໄດ້ເຮີ້ຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຈະເຮັດແບບນີ້.
ເຈົ້າກໍບອກຜົວເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ຂ້ອຍບອກແລ້ວເດ້.
ເຈົ້າບອກຜົວເຈົ້າ ເຮີ້ຍ ເອີຍ ເຮັດບໍ່ດີໄດ້ຊິ ເຮັດດີໆໄດ້ ເຮັດແບບນີ້ບໍ່ຜ່ານໄດ້ຊິ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ຜ່ານໄດ້ຊິ.
ໂດຍ ນ້ອງພາເລາະ.
ມີມາ ມາແຕ່ເຊົ້າເລີຍວ່າ.
ບໍ່ ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວ ຝົນຕົກນີ້ແຫຼະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງນຳເພິ່ນບໍ່?
ສົ່ງນີ້
ຝົນຕົກມາແລ້ວວ່າປຽກເບິດເລີຍ ຢູ່
ບໍ່ ວ່າເຊື່ອເດ້
ນີ້ນະ ມັນປຽກເບິດ.
ຕາກເອົາໄວ້
ຈັກເຮັດແນວໃດ ແຕ່ວ່າຊິເຮັດໃໝ່ນີ້ ຊິໃຫ້ລາວໄປຕັດໄມ້ມາ ແລ້ວກໍຕັດຫຼັກມາ ແລ້ວ
ໃຫ້ລາວໄປຕັດຫຼັກຕັດຫຍັງໄວ້ຖ້າບໍ່ ແລ້ວເຮົາໄປຊື້ໃໝ່ບໍ່ ແນວນັ້ນບໍ່?
ແປ້ນບໍ່?
ເອີ ຊື້ແປ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄວ້ຢູ່ຫັ້ນຊະ.
ມາຕ້ອນຮັບ
ເພິ່ນກໍຄິດວ່າມັນຊິມາແຕ່ທາງຂ້າງກັບທາງຫຼັງ.
ໂອ້ຍ
ຢ່າໄປຄິດ ເຫັນແຕ່
ເຮົາແນະນຳເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນລະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປິດໄວ້ແຫຼະ ເພິ່ນລະ ແລ້ວກໍເລີຍ ອ້າວ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມັນບໍ່ໄດ້
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ຄັນເຮັດຄືລາວເວົ້ານະ ດຽວຜ້າກໍຂາດ ໝຸ່ນຊື່ໆ ສັງກະສີຊິປາດ.
ນີ້ໄດ໋ນີ້ ນີ້ມັນກໍຂາດ ນີ້ກໍຂາດນຳແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ດີທີ່ສຸດກໍມຸງເລີຍແຫຼະ ຖາວອນ ວ່າມັນເພິ່ນຊິໄດ້ໃສ່ເຮືອນໃໝ່ເນາະ ໃສ່ບັກດົນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ເພື່ອຊິໄດ້ເຮືອນຫຼັງໃໝ່
ເພື່ອຊິໄດ້ເຮືອນໃໝ່ຫຼັງໃຫຍ່ກໍໃຊ້ເວລານີ້ໄດ້ ນາງລອຍເອີຍ ເຈົ້າໃຈເຢັນໆເດີ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄດ້ປຸບປັບເດ້.
ແມ່ນ ເຮົາເຮັດໃຫ້ມັນດີໄປແດ່ນະ ຕົວນີ້ໃຫ້ມັນດີແດ່ ໃຫ້ມັນໃຊ້ໄດ້ດົນແດ່. ຫຼືບາງທີເຈົ້າໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວກໍ ຕົວນີ້ກໍປະໄວ້ນີ້ເລີຍ.
ໄວ້ເຮັດເຮືອນຄົວ.
ເຮັດເຮືອນຄົວ ບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່ ບ່າວລາວວ່າ?
ແມ່ນ.
ເອີ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງມາຕອກມັນ ຕົວນີ້ກໍປະໄວ້ນີ້ເລີຍ.
ວ່ານີ້ວ່າຊິໄປນຳອ້າຍວ່າແຫຼະ ຕຳຫຼວດກໍຫຼາຍ.
ຕຳຫຼວດໃນໃສ?
ທາງວັດນີ້
ເປັນຫຍັງ?
ເຈົ້າມາເລາະ.
ເລາະຫາຫຍັງຫັ້ນ?
ເລາະຫາລົດ ລົດບໍ່ມີທະບຽນ.
ໂອ້
ລົດບໍ່ມີໜັງສື.
ລົດຈັກລົດຫຍັງກໍເອົາເບິດເລີຍ.
ເອົາແຕ່ລົດຈັກ.
ເຂົາກວາດລ້າງລົດຈັກນີ້ບໍ່?
ຈັກ ມັນເປັນເປົ້າຂອງເຂົານະ ໃນບ້ານ.
ເຮັດຫຍັງຊະ?
ກໍເລີຍມາ.
ເພາະຢູ່ແຖວນັ້ນກໍຕຳຫຼວດ.
ເອົາ ລົດບໍ່ມີໜັງສືມັນກໍຫຼາຍແລ້ວ ຄັນວ່າແນວນັ້ນ.
ໄປເຂດເຮົາໃຫ້ຊິອຶດຫຍັງ?
ເອີ
ເຂດເຮົາກໍຫຼາຍ.
ເຂດເຮົາໃຫ້ຜູ້ບ້ານ
ກໍມີເກືອນບ້ານເກືອນເມືອງນີ້ແຫຼະ.
ຄັນຢາກນັ່ງຈັບ ນັ່ງຢູ່ເມືອງຊົນກໍຊິໄດ້ເປັນພັນຄັນ.
ແມ່ນ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕູບເພິ່ນນະ ຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ພຸ້ນນະ.
ເອົາ ຫຼັບແລ້ວບໍ່ສະບອຍ?
ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມເບິດແລ້ວເສົາກໍດີ.
ເອົາຜ້າປົກ ຜ້າປົກທ້ອງລູກແດ່ ມັນຕົກໃຈຫັ້ນນະ ກວຍແຮງໆນະ.
ອັນນີ້ນ້ຳສ້າງ ປຸກເຮືອນກັນນະ ຊິປຸກຢູ່ເທິງພີ້.
ໝົດຢູ່ເທິງພີ້.
ແມ່ນໃຊ່ບໍ່? ຈະໂພ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຕົກໄວ້ນີ້ມັນແຊບໆ ມັນກໍປຽກໄຫຼເຂົ້າພຸ້ນແລ້ວ.
ເວລາຝົນຕົກມາບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ມັນສາດເດ້ ມັນສາດທັງຫຼັງທັງຂ້າງ ທັງຂ້າງນີ້ ທັງຂ້າງແລະທັງໜ້າ.
ຊິໃຫ້ຜົວເພິ່ນໄປຫາຕັດໄມ້ຕັດຕອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍຢຸດແລ້ວ.
ນີ້
ອົດທົນເດີນາງລອຍເດີ ໃຈເຢັນເດີນ້ອງຫຼ້າ.
<laughs> ປາໂທ ສາກຂະເບືອກັບອັນຄົກນີ້ນະ ນາງລອຍ ຈະຄືບໍ່ກວບໄວ້ຢູ່ເທິງ ໂຫດຫຼາຍ.
ບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ນາງ.
ນີ້ກວບໄວ້ນີ້ ນີ້ວາງອັນນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ
ຂອບຄຸນ
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນາງລອຍແດ່ເດີເນາະ. ສູ້ໆ ນາງລອຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເອີ
ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເພິ່ນວ່າ.
ສູ້ແລ້ວ ຊິເຮັດແນວໃດ?
ສະບາຍດີນາງລອຍ.
ກະສູ້ແລ້ວເຮີ້ຍ.
ບໍ່ສູ້ກໍຊິເຮັດແນວໃດ?
ສະບາຍດີ ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ອົດເອົາ.
ມາຮອດເຄິ່ງທາງແລ້ວ.
ສູ້ແລ້ວ.
ສູ້ແນວໃດ ສູ້ນະ?
ສູ້ແນວນີ້.
ເຮັດແນວໃດສູ້ນະ?
ຢູ່ໄປກ່ອນ ອົດທົນ ອົດທົນຢູ່ໄປ.
ຢູ່ໄປ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄດ້ລະຊະ.
ຊິເຮັດແນວໃດຊະ
ເນາະ ສົງໄສເຮົາບໍ່ມີທາງເລືອກເດ້ຊະ.
ບໍ່ມີ
ເຮົາກໍຢູ່ໄປກ່ອນ.
ບໍ່ມີທາງເລືອກໄປຊະ.
ແຕ່ບໍ່ມີທາງເລືອກ.
ໄປໜຶ້ງ ບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ນີ້ ໄປໜຶ້ງຢູ່ຫັ້ນ ຢູ່ເຮືອນຫຼັງ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາແລ້ວ.
ດຽວຊິໃຫ້ຜົວເຈົ້າເຮັດອອກມາອີກ ໄປຊື້ໄມ້ມາໃຫ້.
ຂ້ອຍເວົ້າເລີຍ ຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ກ້າເດ້ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ຂ້ອຍຢາກເມື່ອຍ.
ຫັ້ນເດ ມັນຍັງຄືຕີງເລີຍ. ເອີ
ບໍ່ກ້າທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ.
ເມື່ອຍຍ່າງ ເມື່ອຍຍ່າງໄປຍ່າງມາ. ຍາມມື້ເຊົ້າກໍໄປ ນີ້ກໍຊິໄປແລ້ວກໍກັບມາ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ. ຄັນມັນເປັນໜ້າຝົນເດ້ ມັນກໍເລີຍລຳບາກແດ່. ຄັນວ່າຍາມແລ້ງມັນກໍຊິດັງໃສກໍໄດ້.
ມັນກໍຊິລຳບາກແດ່ລະວ່າເອີຍ.
ຄືເຈົ້າຊິເຂົ້າໄປດັງຢູ່ພື້ນຕູ້ເຈົ້າກໍໄດ້ ໄປຫາວີກໍຕົກ.
ອູດ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຄຸນຜູ້ຊົມເດີ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເນາະ. ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.